สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่คิดว่าเป็นเขา พยาบาลสุดช็อก สิบตำรวจเอก ถูกรถชนดับ เล่าโมเมนต์ประทับใจที่ไม่มีวันลืม พยาบาลเล่าความประทับใจ สิบตำรวจเอก ขี่นำเปิดทางรถฉุกเฉิน สุดช็อก หลังรู้ข่าว ไม่คิดว่าจะเป็นคนที่เคยร่วมภารกิจด้วยกัน เสียดายตำรวจน้ำดี ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก จากกรณี สิบตำรวจเอกเศรษฐการ ลอยขามป้อม ผบ.หมู่ สทลสอง กกแปด บกทล ถูกรถเก๋งชนเสียชีวิต ขณะปฏิบัติหน้าที่ สร้างความเสียใจให้กับครอบครัว และเพื่อนตำรวจเป็นอย่างมาก นอกจากนี้พบว่าโลกออนไลน์ได้สดุดีคุณงามความดีที่ สิบตำรวจเอกเศรษฐการเคยทำไว้ ทั้งช่วยสุนัขทางหลวง ช่วยประชาชน น้ำมันหมดไปส่งสนามบินได้เวลา และช่วยขับรถเปิดทางให้รถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน ซึ่งหลายคนยกย่องเป็นฮีโร่ตัวจริง ข่าวสดออนไลน์ได้คุยกับนางสาวสุราตรีหงทอง อายุ สามสิบแปด ปี พยาบาลวิชาชีพกล่าวว่าเมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง ช่วงเช้าวันนั้น ขณะที่รถฉุกเฉินกำลังไปรับผู้ป่วยเคสสีเหลือง วิ่งจากถนนรามอินทราไปดอนเมือง การจราจรติดขัดมาก แต่ได้เจอกับ สิบตำรวจเอกเศรษฐการช่วยขับรถมอเตอร์ไซค์เปิดทางให้ระยะทางหลายกิโลเมตร พอไปถึงแยกวิภาวดีก็แยกกันไปคนละทาง ถ้าในวันนั้น สิบตำรวจเอกเศรษฐการไม่ได้ช่วยขับเปิดทางให้ อาจทำให้รถฉุกเฉินไปถึงช้า แล้วอาการผู้ป่วยแย่ลง ซึ่งเป็นความประทับใจที่ไม่มีวันลืม นางสาวสุราตรีกล่าวต่อว่า เมื่อคืนนี้ตอนที่ดูข่าวรถชนตำรวจไม่คิดว่าจะเป็น สิบตำรวจเอกเศรษฐการด้วยซ้ำ พอเห็นเพื่อนๆของน้องโพสต์ไว้อะไรรู้สึกตกใจมาก ไม่คิดว่าจะเป็นคนที่เคยร่วมภารกิจด้วยกัน เสียดายตำรวจน้ำดี ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้อง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ